เรานึกอยู่
นิ่งเลย ก่อนเอาเอาเกล็ดออกเปล่า
มีเกล็ดไหม
มันตอนนั้นมันเน่า
ครับมีเกล็ดไหม
มีมีมี
มีที่หนา
ไม่ทอดทอดทั้งเกล็ดเลยเหรอ เอาเกล็ดออกป่ะ
ขาย
เอาเกล็ดออก อ่า
มันไม่รู้ผมไม่
ตัวใหญ่กินไงหมดเนี่ย
มันรู้ว่ามันไม่ได้ทำอยู่แล้ว
กินกินกี่วันเนี่ยหรือวันเดียว
ผมว่ารู้
กินกี่วัน วันเดียวกินหมดเลย
กี่มื้อเนี่ยสามมื้อเลยป่ะ
โอ้
หรือมื้อเดียว
ใหญ่เลยมันก็
ไอ้บอยไปไหนไอ้บอย
ประมาณเนี้ยอันนี้แหละ
แลบลิ้นเลย
มันหมอมันจะกินยาอีก ยาซีอีกแล้วพี่
ค่าอาหารกินอะไรแพง
กินนะเขาเป็นคนเลี้ยง
ซากุระ ใช่ไหมใช่ซากุระไหมหรือ
เลี้ยงด้วยอาหารอาหารเม็ดด้วยอาหาร
ดีนะครับแต่เลี้ยงมาก็หลายปี แล้วก็หายหลายครั้งก็น่าเบื่อ มาก็เดี๋ยวก็ซื้อมาเลี้ยงกว่าจะโตอีก จริงๆผมก็เลี้ยงไก่นะครับแต่ก็หายอยู่แต่ก็ถาม
ไก่เหรอไอ้พวกนี้ไปป่ะไก่ไปกิน
ก็ถามไปอยู่นะ
เอ้ยกินปลาช่อน
มันเลี้ยงใหม่อีกเนี่ย
เขาจะมาหน่อยนะ
อืม พี่ก็ได้เท่านี้แล้วพี่ก็ไม่รู้จะได้ไงแล้วอ่ะ
ไม่ยอม ไม่ว่า